วันนี้คือการสะกดจิตใจคนอื่น ด้วยการใช้สีกราฟิกเฮาส์จะพูดถึงความหมายการนำไปใช้ของสีแต่ละสี โดยการที่เรามองเห็นสี มันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกและจิตใจของเรา ถ้าเราเอาไปใช้ดีๆ มันสามารถสะกดจิตใจ สร้างอะไรขึ้นมาใหม่ๆได้เลยค่ะ จิตวิทยาของสีนั้นส่งผลโดยตรงกับอารมณ์ ความรู้สึก และความจำ ยิ่งไปกว่านั้น 80% ของคนสามารถจดจำแบรนด์หรือยี่ห้อต่างๆได้จากสี เช่น เป๊ปซี่ คือสีน้ำเงิน AIS คือสีเขียว แมคโดนัลล์คือเหลืองแดง การสร้างความหมายของสีนั้นจำเป็นต้องเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราได้สัมผัสทางสายตากับความรู้สึก ทั้งในระดับจิตวิทยาและจิตใต้สำนึกตามธรรมชาติ สำหรับในงานออกแบบ สีไม่ได้มีหน้าที่แค่เฉพาะในเชิงการทำหน้าที่เท่านั้น แต่ต้องรวมถึงหน้าที่ในเชิงด้านอารมณ์ ความรู้สึกพร้อมกันทั้งสองแบบ และในเชิงจิตวิทยา สียังมีผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของเรา โดยแต่ละโทนสีหรือกลุ่มสีสามารถสื่อสารอารมณ์ ความรู้สึกที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่า เวลาเราดูหนัง องค์ประกอบในแต่ละฉากของเรื่องราวที่ดำเนินไป ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวแสดง อุปกรณ์ประกอบฉาก แสง เสียง และบรรยากาศแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังมีสีเข้ามาเล่นกับอารมณ์ และความรู้สึกของคนดู ซึ่งในโทนสีสีหนึ่ง สามารถสื่อได้ทั้งด้านบวกและด้านลบ ทำให้เวลาที่เราดูหนัง เราจะรู้สึกว่ามีอารมณ์ร่วมไปกับหนัง และรู้สึกอินมากๆ มาเริ่มกันจากสีที่ฮอตฮิตที่สุด นั่นก็คือสีแดง สีแดงเนี่ย ในบรรดาความหมายของสีต่างๆ สีแดงถือว่าเป็นสีที่มีความหมายทางการสื่อสารมากที่สุดเลยทีเดียว เพราะสามารถสื่อถึงความอบอุ่น อันตราย หรือไฟก็ได้ นอกจากนี้ยังหมายถึงความกระตือรือร้น พลัง ความมีชีวิตชีวา ช่วยกระตุ้นให้เกิดความตื่นเต้นเร้าใจได้ดี จึงเป็นสีที่นำมาใช้ในการออกแบบได้หลากหลายมาก ตั้งแต่การออกแบบป้ายเตือนต่างๆ หากนำมาใช้ในการออกแบบเกี่ยวกับแบรนด์ ก็มักใช้ในการออกแบบป้ายเซลล์หรือโปรโมชั่น และในโลกของหนัง สีแดงยังหมายถึงอำนาจ ความตื่นเต้น หลงใหล ความแข็งแกร่ง พลังงานล้นเหลือ ไปจนถึงไฟ ความร้อน อารมณ์โกรธเกรี้ยว รวมทั้งอันตรายถึงขั้นสุด สีส้ม สีส้มเนี่ยจะให้ความรู้สึกอบอุ่น สดใส มีชีวิตชีวา รู้สึกถึงความเป็นวัยรุ่น ความคึกคะนอง การเติบโต การปลดปล่อย การระวัง คำเตือน ลองนึกภาพพระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้น ความแสงแดดสีส้มๆ มันให้ความรู้สึกอุ่นๆ มองแล้วสบายตา สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกอบอุ่น ซึ่งหนังที่เลือกใช้โทนสีแบบนี้ ส่วนมากก็จะเป็นหนังที่มีเนื้อหาหนักหรือหนังครอบครัว หนังวัยรุ่นหนุ่มสาว สะท้อนเรื่องราวของความสุขและมิตรภาพ รวมทั้งหนังที่บอกเล่าเรื่องราวแปลกๆ สีเขียว เมื่อพูดถึงสีเขียว เราต้องนึกถึงธรรมชาติ ที่ทั้งสบายตาสบายใจกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ในเชิงการออกแบบ การนำสีเขียวมาใช้งานยังหมายถึงความมั่งคั่ง การเจริญเติบโต มีคุณภาพ และยังให้ความรู้สึกเจริญงอกงาม สดชื่น ผ่อนคลาย ปลอดภัย เป็นโทนสีที่บอกถึงความสวยงามแบบธรรมชาติ และความอ่อนไหวได้ดีที่สุด แต่บางทีสีเขียวก็ยังถูกใช้ในหนังที่ต้องการบ่งบอกถึงความอันตราย ความชั่วร้าย รวมถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดี สีน้ำเงินหรือโทนสีฟ้า เป็นสีที่เรียกได้ว่ามีแบรนด์นำไปใช้มากที่สุด รองจากสีดำเลยก็ว่าได้ เพราะเมื่อพูดถึงความหมายของสีต่างๆแล้ว สีน้ำเงินหรือสีฟ้าจะหมายถึงความมั่นคง สงบ เป็นมืออาชีพ ดูน่าเชื่อถือ มองแล้วทำให้รู้สึกมีพลังและแรงบันดาลใจ เพราะเหตุนี้ในแง่ของการออกแบบ สีน้ำเงินหรือสีฟ้าจึงถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลาย โดยสำหรับในหนัง สีน้ำเงินมักถูกเลือกนำมาใช้เพื่อแทนค่าอารมณ์ความรู้สึกเงียบ เหงา โดดเดี่ยว หรือหนาวเย็น สีม่วง ความหมายสีม่วงหมายถึง ความหรูหรา มั่งคั่ง และความมีเกียรติ นอกจากนี้ยังให้อารมณ์ความรู้สึกที่ลึกลับ มีเสน่ห์ชวนหลงไหล และในโลกของหนัง มักถูกนำมาใช้เมื่อต้องการสื่อสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกลึกลับ ชวนพิศวง รวมไปถึงอารมณ์อีโรติก สีชมพู สื่ออารมณ์ความรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิง ให้ความรู้สึกอ่อนโยน และน่ารักสดใส มีความนุ่มนวลสบายตา มองเมื่อไหร่ก็ให้ความรู้สึกเพลิดเพลิน หากพูดถึงความหมายของสีที่เน้นความนุ่มนวลเรียบง่าย สีชมพูก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สื่อความหมายแนวนี้ เป็นโทนสีที่ให้อารมณ์ ความรู้สึกสดใส อ่อนหวาน ซึ่งโทนสีชมพูนั้นมักจะถูกนำไปใช้ในหนังสำหรับเด็ก และหนังรักที่มีการเล่าเรื่องแบบสดใสเป็นหลัก สีขาวเป็นสีที่บ่งบอกถึงความสะอาด บริสุทธิ์ ไร้เดียงสา และความเรียบง่าย ปัจจุบันหากพูดถึงความหมายของสีต่างๆ ที่มักนำมาใช้ในงานแนวมินิมอลหรือโมเดิร์น สีขาวก็ต้องเป็นสีแรกที่ทุกคนนึกถึง เพราะสามารถสื่อถึงความเรียบ สะอาด หากนำมาใช้ในการออกแบบก็ช่วยให้โล่งโปร่ง สะอาดตา หากใช้ออกแบบผลิตภัณฑ์หรือสื่อต่างๆ ก็ช่วยเน้นสิ่งที่ต้องการนำเสนอได้ดี หรืออย่างสมาร์ทโฟนแบรนด์ดังอย่าง Apple ก็นำสีขาวมาเป็นสีหลักในการออกแบบผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ สื่อถึงดีไซน์ที่เรียบง่าย และความปลอดภัยเมื่อใช้งานนั่นเอง ในบรรดาความหมายของสีต่างๆ สีดำเป็นสีที่สื่อถึงความเป็นกลางและมั่นคงได้ดีที่สุด เป็นสีที่สามารถนำมาใช้ได้แบบ timeless คือเข้าได้กับทุกยุคทุกสมัย หรือจะเรียกทันสมัยก็ได้ นอกจากนี้ภาพลักษณ์ของสีดำในการออกแบบ ยังให้ความรู้สึกเรียบหรู มีความเท่ในตัว รวมถึงความลึกลับเข้ามาด้วยก็ได้ และด้วยความที่มีความหมายหลายอย่าง มองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ แถมเป็นสีกลางที่นำมาใช้รวมกับสีอื่นๆได้ทำให้มีแบรนด์จำนวนมาก เลือกใช้สีดำเป็นสีหลักในการออกแบบด้วยเช่นกัน ปิดท้าย สีที่นิยมนำมาใช้ในการออกแบบมากที่สุดอีกสีหนึ่งอย่างสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยจะให้ความหมายไปในเชิงพลังงาน ความสดใส วัยเยาว์ ความคล่องแคล่ว หรือในเชิงของคำเตือนตกใจ หรือความมีค่า ในอดีตของเอเชียเนี่ย สีเหลืองจะผูกไว้กับความมั่นคง เพราะว่าคล้ายๆสีทอง อะไรที่มันเหลืองๆทองๆจะให้ความรู้สึกที่ดูแพง สีเหลืองเป็นสีที่คนส่วนใหญ่สามารถมองเห็นได้จากระยะไกลที่สุดเมื่อเทียบกับสีอื่นๆ อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมป้ายจราจรบางอันก็จะเป็นสีเหลือง โดยในโลกของหนังมักจะถูกใช้เพื่อบ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึก คลั่ง เจ็บปวด วังเวง หรือบางเรื่องก็มีการเอาสีเหลืองมาใช้สะท้อนอารมณ์ของความสงบสุข ความซื่อและไร้เดียงสา มันมีเฉดสีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย ที่เราไม่ได้พูดกันวันนี้ แต่ว่านี่เป็นสี basic basic ที่เราได้เจอกัน ถ้าสังเกตดีๆ แต่ละสีจะมีความหมายทั้งด้านบวกและด้านลบ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน การตีความในงานนั้นๆ แต่ไม่จำเป็นว่าสีสีหนึ่งจะถูกจำกัดความหมายอยู่แค่ความหมายเดียว ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์และการใช้งาน สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็ได้รู้ความหมายของสีต่างๆไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความหมายของสี แดง ขาว ดำ หรือสีอื่นๆ บางสีเพื่อนๆก็นึกไม่ถึงเลยใช่ไหมล่ะ ว่าเมื่อเรานำมาใช้ในการออกแบบจะช่วยสื่ออารมณ์ความรู้สึกและภาพลักษณ์ของงานได้ ใครที่อยากลองนำทฤษฎีความหมายของสีมาออกแบบงานของตัวเอง โลโก้แบรนด์ เว็บไซต์ หรืออื่นๆ ก็ลองนำข้อมูลที่ Graphic House นำมาฝากวันนี้ไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ และสำหรับสีสันต่างๆ ที่ปรากฏในหนัง ครั้งหน้าที่เพื่อนๆได้ชมหนัง ลองสังเกตสีสันต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวละคร ฉาก สภาพแวดล้อม ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆ เข้าใจความหมายที่ผู้สร้างหนัง ต้องการสื่อได้มากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญก็อย่าลืมติดตามรายการ Graphic House ด้วยนะคะ